เดี๋ยวมีเรื่องของคุณเสิร์ชนะฮะว่าฟังครับมารออยู่เป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองฮะเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ป่าช้าหนึ่งนะฮะที่หาดใหญ่นะฮะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่บอกว่ามาจากหลุมนะเดี๋ยวจะมาติดตามเรื่องนี้กันนะแล้วก็ ผมจะปิดรับนะฮะตอน 2:30 นะเรื่องของตัวหนังนะจากโรงภาพยนตร์ SF นะทำตามกติกาได้นะครับด้วยการส่งข้อความผ่านทาง SMS ด้วยการพิมพ์คำว่า The Shock ตามด้วยชื่อนามสกุลครับแล้วส่งมาที่ 4689101 ครับผมปิดรับตอน 2:30 หลังจากนั้นควานหาผู้โชคดีหนึ่งเดียวรับตัวหนังจาก SF ไป4ใบด้วยกันนะฮะขอให้โชคดีกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้คุณเสิร์ชอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณเสิร์ชครับ
ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
ครับคุณเสิร์ชตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ผมอยู่ยโสธรนะพอดีมาทำงานอยู่ที่ยโสครับ
ไปทำงานที่ยโสธรนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณเสิร์ชช่วยผมเสียงดังด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
นะ ได้คุณเสิร์ชตอนนี้อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวครับในห้อง
อยู่คนเดียวในห้องนะ ย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองแล้วก็ไปเกิดขึ้นที่ป่าช้าด้วยที่หาดใหญ่นะครับ
ในป่าช้าเลยครับที่หาดใหญ่
นะฟังแล้วผมก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไปอยู่ไปเจอในป่าช้าไปเกิดขึ้นคือมันมาเหตุการณ์อะไรได้ไงที่ว่ามาจากหลุมเป็นยังไงอะครับ
คือผมครับช่วงนั้นคือ ย้อนนิดนึงนะครับพอดีผมช่วงนั้นคือ มีหน้าที่เผาศพแล้วพอดีเขาจะมีการฝึกเป็นคนเผาศพด้วยครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอดีเพื่อนๆเขาก็ชวนผมไปปฏิบัติกรรมฐานโดยที่ว่า
อืม อ๋อครับ
ผมเป็นคนที่ว่าไม่กลัวผีเป็นต้น เดิมอยู่แล้วครับคือไม่เคยกลัว
อืมครับ
แบบเพราะไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเห็นด้วยครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ว่าพอถึงเวลาโอเคเอา
อืม ครับ
ไหนๆก็อยากลองด้วยครับผมก็อยากลอง
อืมอืม ครับ
ฝึกอยากลองไปเจอเสร็จผมก็ไปที่
อืม ครับ
สำนักปฏิบัติธรรมนี่แหละครับ
เออ
ก็คือกลางวันเขาให้นั่งสมาธิเสร็จ
ๆครับ
พอประมาณ4 ทุ่ม
อืม
เขาจะพาผมไปที่ป่าช้า
ครับ
แล้วก็จุดธูปดอกหนึ่ง
อืม
พอจุดธูปปุ๊บ เขาก็ให้ แบบ ประมาณว่าคืออะไรครับ
อืม
ท้าเขาเลยครับว่านะขอเชิญ
ท้า อืมๆครับ
ผีเจ้าที่เจ้าเปลวเจ้าเมนผีทุกอย่างออกมาให้หมดเลย
อืม อืม ครับ เออ
เพื่อมาลองใจตัวผมนี่แหละครับ
เดี๋ยวตอนนั้นหมดกี่คนนะครับคุณเสิร์ช
คือเขาไปส่งอ่ะไปกัน3 คน
อืมครับ
เสร็จเขาก็ทิ้งผมให้อยู่คนเดียว
อืมคนเดียวอืม
หน้าเมนเลยครับ
ครับ
คือนั่งอยู่ที่หน้าเมนแต่ว่า
อืม
จากถนนไปสู่เมนนะครับต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ300
ครับ เออ
เมตรครับ
โอ้อืม
แล้วก็ ระหว่างทางที่เดินเข้าไปมีแต่ที่เขาเก็บกระดูกทั้งนั้นเลยครับเป็น
ครับ อืมอืม
อะไรครับ
ครับ
สถูปเก็บกระดูกคนตาย
เป็นสถูปเป็นโกศเป็นอะไรแบบนี้ของคนตายอืม
ใช่ครับแล้วก็มันจะมีศาลา
อือฮึ ครับ
เวลาเขาเอาศพมาทำพิธีครับแล้วก็
อือๆๆ
ไปอีกนิดนึงจะเป็นที่เขาเอาศพตั้งเพื่อที่จะรอขึ้นเมรุ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นเมรุ
อืม
แล้วก็ พอเสร็จเขาก็ให้ผมนั่งตรง
ครับ
ประตูเมรุเลยนะครับแล้วก็เปิดประตูเมรุไว้ด้วยแล้วก็ผมเห็นแล้วว่าอ๋อในเมรุนั้น
เออ เออ ครับมีเหรอ
มีกระดูก ยังไม่ได้เก็บเลยครับ
อืมๆๆ
คือเขาเพิ่งเผาของเพิ่งเผาศพไปด้วยครับ
ๆครับ อือฮึ
แล้วเขาก็ให้ผมนั่งพอนั่งปุ๊บ
อืม
เขาก็ไปกันหมดเหลือแต่ผมคนเดียวทิ้งไว้ที่ในป่าช้า
ครับ เออ
ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นไหลผ่านจมูกมาเลยครับ
ครับ อืมๆๆครับ
เป็นกลิ่นศพผ่านมาเลยแล้วก็
อืม
จะมีคนเดินรอบๆ
ครับ
ไอ้นี้ครับรอบๆเมรุรอบ
อืมๆ
ๆเมรุแล้วก็มันจะมีเสียงคือเสียงเหยียบใบไม้ผมรู้เลยว่าเอาโดนแล้วกู
ครับ อืมๆ ครับ
คือช่วงนั้นผมเป็นพระนะผมบวชอยู่
อื มๆๆๆ
จากที่ว่าไม่กลัวกลัวเลยครับ
ครับ เออ
แล้วก็ จะมีเสียงรถซิ่งครับแล้วผมก็
ๆครับ รถซิ่ง
ครับเป็นเสียงรถซิ่งผมก็ไม่เป็นไรวะเพราะมันอยู่ก็
อืม ครับ
ข้างหลังผมมันก็เป็นถนนสงสัยนะ
อืม อ๋อ
มีรถซิ่งพวกวัยรุ่นก็มาซิ่งอะครับ
ครับ อืมๆๆๆๆ
แล้วมันก็ แล้วก็เป็นแบบรถซิ่งขับอยู่ประมาณ
ครับ
4-5 รอบไปผมก็นะไม่กลัวไม่อะไรแล้ว
อืม ครับ
สบายใจแล้ว
เออ
แล้วผมเขาไม่ให้ผมเปิดตาแต่ว่าผมมัน
ครับ
จังหวะนั้นคือสมาธิมันก็ยังไงครับมันหลุดแล้วแล้วผมก็เปิดปุ๊บ
อืม อืมครับ
เห็นเข้าไปในเมรุซึ่งเขาเปิดประตูเตาไว้ให้ผม
อืม ครับ
เป็นร่างแบบสีขาวๆนั่งอยู่ในเตาอะครับ
เป็นร่างสีขาวนั่งอยู่ในเตา
ครับผม
อืมๆ
ช่วงนั้นก็5 ทุ่มได้ครับ5
ครับ
ทุ่มที่ว่าผมเปิดตาคือความที่ว่าผมอยากรู้ว่านั่นเป็นอะไร
อืม ครับ เออ
ก็ผมก็ เปิดตาแล้วก็ดูเข้าไปเอาข้างในเป็นร่างแบบสีขาวร่างคนเลยครับนั่งอยู่ในเตาเผาศพอ่ะ
ครับ เหรอ คือตอนนั้นเดินเข้าไปใกล้ๆก็ยังเห็นอยู่เลยเหรอ
เห็นอยู่เลยครับ
เหรออืม
แต่ว่ามันมีกระดูกอยู่ด้วยครับผมว่าน่าจะเป็นเจ้าของกระดูกนั้นนะครับที่ว่าเขามาปรากฏตัวให้ผมเห็น
อืม ครับ เออๆ ครับอือฮึ
แล้วพอประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
จะมีเสียงมีอันนี้ครับเป็นเสียงขวดแบบขวดเบียร์หรือขวดอะไรไม่รู้กระทบกันก้องแกงก้องแกงก้องแกง
อืม เออๆ ครับ
แล้วเป็นเสียงขับรถขับเข้ามาจอดตรงที่ผมนั่ง
ๆอืม อืม
คือผมนั่งอยู่หน้าเมรุอยู่แล้วบนเป็นพื้นของเขาแล้วก็เขามาปุ๊บ
ครับ เออ
ขับรถเข้ามา
ครับ
แสงไฟครับมันร้อนหน้านะครับมันแบบรู้สึกอุ่นๆคือแบบแสงสาดตรงมาตรงที่หน้าผมเลย
อืม อืม ครับ
เสร็จผมว่านี่สงสัยพวกตัดยางแน่เลยเรามาฝึกปฏิบัติธรรมสงสัย
อืมๆๆ ครับ
เขามาดูว่านะเรามาทำอะไร
อืมๆๆ
แล้วผมก็เปิดตาปุ๊บหันไปดู
ครับ
ไม่ใช่คนตัดยางแล้วครับเป็นร่างผู้ชายร่างหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์
เป็น อืม ครับ
แล้วก็มีขวดเหล้าเป็นขวดกลมๆครับ2 ขวดอยู่ในตะกร้ารถ
อืม ครับ
ใส่เสื้อแบบสีน้ำเงินนะครับเป็นเสื้อม่อฮ่อมแล้วก็
อืม ครับ
นุ่งผ้าอะไรผ้าขาวม้าของแบบบ้านๆนะครับคนบ้านๆ
อืม ครับ
มาอ่านไปเป็นมาแบบปกตินี่แหละครับไม่มีแบบว่า
อืมอืม
หน้าเน่าไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับมาปกติเสร็จผมก็ปิดตาต่อผมบอกไม่เอาแล้วเว้ยเจอของจริงเขาแล้ว
ครับ เออ ครับ อืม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 
เขาก็ขับรถหายเข้าไปฟาบเข้าไปข้างหลังเมรุแล้วเป็นเสียงแบบ
อ้าว
ขับรถแบบเข้าไปในป่าเลยครับ
เออ เหรอครับ แสดงว่าไม่ใช่คนแล้วล่ะถ้างั้นน่ะ
ครับผม ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่า
อืมๆ
เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าที่ว่าไม่ใช่คนเพราะอะไร
ครับ ครับ อืมอืม
เสร็จพอผมปฏิบัติธรรมเสร็จเที่ยงคืนนะครับจะมี
ครับ อืม
เพื่อนเพื่อนที่เขามาส่งผมช่วงแรกครับเขาเข้ามารับผมพอลุกขึ้นปุ๊บ
ครับ
พอลุกขึ้นยืนปุ๊บ
อืม
กลิ่นเหม็นเต็มเลยครับเหมือนว่าเป็นกลิ่นศพลอยเลยครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วเขาพาผมกลับเสร็จ ไม่ใช่แค่นี้พอกลับไปที่วัดไปนอนอยู่ได้สักประมาณ6
อืม ครับ
คืน 7คืนเขาตามไปถึงโน่นเลยครับ
เออๆ ครับ
คือ กุฏิที่ผมอยู่ กับที่เขานั่งบนกำแพงห่างกันประมาณคือเรายืดแขนสองแขนออกไปก็คือ1
อืม ครับ อืม
วาเลยครับ
ครับ
ระยะห่างแบบนั้นเลยครับแต่ว่าผมอยู่ชั้นสอง
อืม
แล้วก็ จะมีเสียงคือคนเหยียบกิ่งไม้ปั๊วปั๊วปั๊วแล้วก็ขึ้นมานั่งบนกำแพงเป็นร่างผู้ชายมานั่งแบบไขว่ห้างแบบ
ครับ อืมอืม อืม
ร้องเพลงแบบที่
ครับ
ลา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 อะไรของเขาประมาณนี้ครับ
เออๆๆครับ
เจอทุกคืน7 คืนเลยครับแล้วผมก็
คือ7 คืนเจอทุกวัน
ทุกคืนเลยครับประมาณตี
อืม
1ทุกคืนเลยครับ
ครับอืม
ของทุกคืนเลยเจอตี
ครับ
1
เออ
แล้วก็ผมก็ว่าเอาแล้วไง จากโน่นมาถึงนี่มาเจอกันตลอดไม่ได้อยู่แบบไม่มีความสุขแล้วผมก็เลย
อืม อืม ครับ
หาต้องไปหาอาจารย์ที่ว่าเขาว่าพอมีความรู้ว่านะผมไปโดนอะไรมาคืออะไรตามผมมาจากโน่นมาถึงนี่ได้
อืมๆ ครับ อืม อืมอืม
ผมก็ไปหาพระอาจารย์ที่อยู่ที่
ครับ
แถวสนามบินนานาชาตินะครับ
อืมอืมๆๆ
ซึ่งแกก็อายุประมาณ40กว่าเองครับเป็นพระครูแล้ว
ครับ อืม
ผมก็ไปถามว่าอาจารย์ครับผมนะครับไปปฏิบัติธรรมคือก็เล่าให้แกฟังให้หมด
ครับ
เสร็จแกก็บอกว่า ให้ผมอะตอนกลางวันนะครับนำดอกไม้นำหมากพลูธูปเทียนเพื่อที่จะไปขอขมาเขาณจุดนั้นอาจารย์เขาบอกว่า
อืม อืม ครับ อืมอืม ครับดี อืม
เมน
ครับ
กับ หาไอจุดที่ฝั่งมีหลุมศพอยู่หลุมนึงครับ
อืมอืม
ห่างจากเมนประมาณ 1 วาเองครับ
ครับ อืม
แล้วก็ ถ้าเราเดินจากเมนไปทางซ้ายมือถ้าผมหันหน้าหาเมนเราเดินไปทางซ้ายมือ
ครับ อืมอืม
จะเจอเชิงตะกอนเก่าๆนี่คือแกบอกผมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนเพราะผมไปกลางคืน
ครับ เออ ครับ
แล้วอาจารย์รูปนี้แกก็ไม่ได้ไปมาก่อน
อื ม ครับ
แกไม่ได้ไปที่นี่มาเลยแกดูไม่ถึง5 นาทีแกบอกถูกหมดเลยครับ
เออๆแต่บอกถูกหมด อืม ครับเออ
เสร็จ กลางวัน
ครับ
ทีนี้กลางวันนะผมก็ไปตามที่อาจารย์เขาบอกว่าผมไป
อืมๆครับครับ
นำเทียนดอกไม้เพื่อไปขอขมาปุ๊บ
อืมๆ
ผมก็ไปเดินดูก่อนนะครับกลางวันอะ
ครับ
ไปเดินปุ๊บ ตรงตามที่อาจารย์ก็บอกเลย
เป๊ะอืม
ห่างเมนไปประมาณเป๊ะเลยมีหลุมฝังศพอยู่หลุมหนึ่ง
ครับ เออเออ
แล้วก็จากเมนไปซ้ายมือปุ๊บเป็นเชิงตะกอนเก่าๆซึ่งตรงนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
รถไม่สามารถขับได้แล้วที่ผมว่าแล้วที่ว่ารถมอเตอร์
เออเออ โมไซค์ เออ
ไซค์มันขับเข้ามามันขับยังไง
ครับเออ
แล้วศาลามั่งที่ตั้งศพพักศพอะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นทางแบบเป็นพื้นต่างระดับครับเป็นดินแบบที่ว่ามัน
อื ม
ยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับช่วงเมนอ่ะมันสูง
ครับ ครับ เออ
แล้วจะมีรถที่ไหนเข้ามาแล้วต้นไม้กิ่งไม้คือรกสุดๆขณะผมเดินเข้าไปนะครับยังต้องแหวกเลย
เออ ครับ อืม ครับ
ต้องแหวกทางแล้วจังหวะขอขมาเนี่ยครับผมไปตอนประมาณเที่ยงอะครับ
เออๆครับ
ไปนั่งปุ๊บมีเสียงคนเป็นคนเดินมาเลยอะครับกลางวันนะครับเนี่ย
อืมๆครับ
ป่าช้าเนี่ยมีจังหวะผมไปขอขมาปุ๊บมีเสียงคนเดินมาหาผมอะ
อืม
ซึ่งผมก็รู้แล้วว่าโอ้สงสัยเขามารับเราอะว่าถ้าเราขอขมา
ครับ คงมารับอืมถูกๆครับ
มารับคำขอขมาของผมอะครับ
ครับ เออ
ก็เรื่องเขาประมาณนี้ครับก็คือหลังจากนั้นไม่เจออีกเลย
ครับ ได้ครับ เสิร์ชพี่บองถามหน่อยสิ่งที่เสิร์ชเจอคิดว่าเป็นวิญญาณของคนคนเดียวกันไหม
ผมว่าไม่ใช่ครับ
อืมแสดงว่า
ไอ ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์
อืมๆ
ก็คือ คนแรกที่ถูกฝังอยู่ตรงนั้นแล้วคนแรกที่ใช้เชิงตะกอนเลยครับ
อืม ครับอันนั้นหนึ่งนะ
ก็คือ หนึ่งครับ
อันนั้นหนึ่งนะเออ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็
อือฮึ
ไอ้ผีรถซิ่ง
ครับอืม
กับวิญญาณกระดูกนั้น
ครับ
คือกระดูกเดียวกันเพราะผมเจอื
อ ม
ร่างขาวๆในเตา
ครับ เออๆเนี่ย
กับเสียงรถซิ่งต่างกัน
เออ ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่า ในผมเพิ่งไปได้ถาม
ครับ
พอเสร็จผมไปถามเขาว่าครับ
อืม
เขาบอกว่าเพิ่ง
ครับ
เผา
อื
ผีรถซิ่งไปผมว่าเอาแล้วไอ้ว่าแล้วทำไมได้ยินเสียงรถซิ่งอยู่ตลอดซึ่งมันอยู่ข้างหลัง
มอื อๆ เออ ครับ อ๋อโอ้โฮเป็นประสบการณ์ในการบวชที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นระทึกขวัญมากเออ
ใช่ครับครั้งหนึ่งครับก่อนศึกอะครับ
เออ ครับเออ
เพื่
นะ
อนผมก็หลายคนที่ได้ไปฝึกแบบนี้ครับ
อื
เจอเหมือนผมเหมือนกัน
ม ครับ
เป็นทุกนิดบอกนิดนึงครับเป็นทุ่งนานะเป็นป่าช้าอีกป่าช้าหนึ่งเป็นทุ่งนาเป็นคันนาต้องเดินไปคันนาแต่เขาได้ยินเสียงรถกระบะขับอยู่ข้างในอะครับ
อ๋อเหรอ อืม ครับ อืมไม่รู้เข้าไปได้ยังไงเออนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคได้ครับเสิร์ชขอบคุณมากกับประสบการณ์ที่บอกว่ามาจากหลุม
ครับผมครับ
นะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตตอนที่ไปบวชเรียนมานะครับขอบคุณครับเสิร์ชครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ